ช่วง Mobile Lab
นี่กล่อง
อ่า
นี่มาแล้วฮะ
HTC นี่มาร่วมกับ DTAC นะ
mini ครับ
เป็น Exclusive เลยคือ DTAC เจ้าเดียวที่รับไป
นี่ ครับ ไม่ว่าจะเป็น HTC One HTC One mini HTC One Max
นี่ One mini ผมเคยพูดไว้ว่า
นะ
HTC น่าจะตั้งชื่อ
ครับ
HTC One mini ว่า One เบาๆ
นะ
อ้าว
อย่างนี้จะมีแต่ผู้หญิงนี่ใช้ได้หรือเปล่าครับ
เอ
ฮะ
อ
ดังนั้นตัวใหญ่เป็น One หนักๆใช่ไหมฮะ One ใหญ่ๆใช่ไหมอะไรอย่าง
ฮะ ใช่
อ้าวมาลองดูที่หน้าจอกันเลย
เงี้ย นี่นะฮะตัวนี้ไปดูสเปคกันก่อนเลย
ฮะ
HTC One mini ตัวนี้ก็รูปแบบการออกแบบก็คล้ายๆกันฮะถอดแบบมาจาก
ฮะ
HTC One Family
นี่
นั่นก็คือใช้วัสดุที่เป็นโลหะนะฮะอลู
อืม
ครับ
มิเนียมเบาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะตัว body นะฮะ
unibody
unibody แต่ว่าตัวนี้คือถอดฝาไม่ได้นะไม่เหมือน One Max นะ
ฮะ ครับ
One Max ถอดฝาได้เฉยเลยนะแล้วคือ
อ่า
อ่า
ใส่ซิมใส่ memory card
ฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็น
นี่
3G ด้วยเป็น
ครับ
LTE ด้วยนะ
ฮะ
4G ด้วยนะฮะนี่
นี่
ขนาดเป็นรุ่นมินินะ
มินินะเนี่ย มินินะเนี่ย
สเปคมินิจริงหรือเปล่าเนี่ย
นะ ครับแล้วก็รองรับความถี่ทุกความถี่เลยที่ใช้ในประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
3G หรือ LTE ก็แล้วแต่
โอ้
นั่น
นะครับจอเนี่ยมินิก็จอก็จะเล็กตามขนาด
ฮะ
4.3 นิ้ว 720p หรือ HD
โอ้ยใหญ่กว่า iPhone เยอะ
ครับใหญ่ iPhone อีกนะครับ
<laughs> นี่ขนาดมินินะเนี่ย
นะ resolution ก็ยังเยอะกว่าเลย
ฮะ
นี่
เนี่ย
ดูดิดูดิ
อ้าวขอเทียบเลย ขอเทียบเลย
นี่วางมาเลย
ดูเลยดูเลย
นี่
เนี่ย
iPhone 5s นะครับ นี่มาลงมาฟับ
ว้าย
โอ้โหเป็นไง
นิดนึง
เอ้ย งั้นมินิของเขาไม่มินิแล้วนะ
นะ ฮะเขาบอกว่าอะไรบางคนบอกว่าอาจจะบอกว่าเขาเรียกอะไร
เออ
อัดหรือเงินที่จะซื้อเนี่ย
ฮะ
ซื้อ iPhone ไม่ไหว
อ๋อ
ลดลง10,000แล้วกันได้ตัวนี้ไปเลย
ลด
โอ้โห
โอ้โห
10,000 เลยเหรอ
โอ้
10,000ไง
หายไป 10,000
เฮ้ย
นี่
เลย
น่าใช้นะเนี่ยทำไปเล่น
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงฮะจอเป็น Super LCD 2 นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีกระจก Gorilla Glass 3 นะ
นี่
บาง 9.3 มิลลิเมตรน้ำหนัก 122 กรัมเพราะวัสดุดีหน่อยเป็นโลหะนะ
ครับ
Android 4.2.2 ครับ Qualcomm Snapdragon 400 Dual Core Crest
ห้า
1.4 กิก
ครับ
นะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวระดับที่เรียกว่าใช้ได้เลยนะเป็น Dual Core Crest นะฮะ
แรงใช้ได้ ฮะ
แล้วก็เป็นกล้องแบบ Ultra Pixel
ครับ
นั่น
Camera นะฮะกล้องด้านหลัง Ultra Pixel Camera นะครับกล้องตัวเดียวกับที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่
One Max นะฮะหรือว่า One ธรรมดานะฮะ
หรือวันเฉย
อ่ะนี่
One เบาๆนะฮะ
ๆวันบอก
มีวันเฉยๆด้วย
นี่
วันเฉยๆคือไม่อยากทำอะไรไง
ถ้ากล้อง ส่วนกล้องด้านหน้าเนี่ยกล้องด้านหน้าเป็น 1.6 ล้านพิกเซล
ครับ
แต่ก็ wide ใช้ได้เลยนะ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ 720p ได้เดี๋ยว
นี่
นี่
มาดูว่า wide ยังไงนะครับในอื่นมีเพิ่มเติมนิดนึงครับสเปครองรับเรื่อง
ครับ
Wi-Fi ต่างๆพร้อมนะฮะ
ครับ
Bluetooth 4.0 นะครับ
นี่
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการทำ Active Noise Cancellation Dual ใหม่มา
ฮะ
นี่
พร้อมเลยอื่นก็มาพร้อมแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะขอให้ผมเขียนผิดนิดนึง
ฮะ
ลิเธียมโพลิเมอร์ 1,800 มิลลิแอม
ครับผม
นี่
1,800 มิลลิแอมนะครับ standby ได้ก็โอ้โหเนี่ย692
นี่
ชั่วโมง
สุดยอด
เอางั้น
โอ้โห
นานมากนะแต่ talk time นี่ก็ประมาณ 13 ชั่วโมงไม่ธรรมดา
โอ
นี
นะค้รับผ่มไปดูดีไซน์นิดหนึ่ง
ครับ
ตัวที่ผมได้มาวันนี้เป็นสีดำ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะเพราะว่า HTC ส่วนใหญ่จะเป็นสีเงินหรือสีขาว
ใช่
เดี๋ยวนี้เป็นสีดำก็ดำสนิททั้งตัวไหม
ฮะ
ก็สวยดี
ด้านหลังนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะ
นี่ ดำด้านนะดำด้าน
ดำด้านนะดำด้าน
ไม่ออกเงานะฮะ
นะฮะสวยงามทีเดียวใช้แล้วไม่มีเปื้อนแน่นอนเพราะดำ
ครับ ฮะ
นะครับตัว body นี่ก็จะเห็นว่าด้านหน้าก็มี BoomSound นี่ลำโพงคู่นะฮะ
ฮะ
ยังคงอยู่กับ HTC One Series หมดนะบูม
กล้องหน้า
ฮะเอกลักษณ์
ซาว
BoomSound นะฮะหรือแม้กระทั่ง
เอกลักษณ์
Butterfly S นะนี่
ครับ
นี่
ด้านล่างนี้ก็เป็นช่องชาร์จนะครับ
ฮะ
ด้านข้างนี้ก็เป็นปุ่ม volume
บางดีเหลือเกินนะฮะ
นะครับด้านบนนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิล
ขอดู
ครับ
บางมากไง
ความหนากับ iPhone หน่อย
บางทีเดียว
บางใช้ได้เลย
นี่
บางใช้ได้ทีเดียว
ขออนุญาตเทียบความหนานิดหนึ่งนี่นะครับ
กับ iPhone
ครับผม
ความหนากับ iPhone นี่
5s
ครับนี
ประมาณนี้นะนี่
่ คือตัวเนี้ย HTC One Mini มันจะโค้งหลังเต่านิดนึงไง
วาย iPhone 5s ทำไมหนา เงี้ย
อ๋
ฮะ
มันจะเป็นโค้งเนี่ยคุณหนุ่ยดูดิมันจะโค้งไง
อ
เอาแอบปองแอบปอง
เนี่ยเห็นไหม
ไอ้นี่ไม่โค้งไอ้นี่ตรงๆเลย
โค้งนั้นแต่เพราะว่ามันจับกระชับมือกว่า
ครับครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่มีแฟลชด้วยนะครับผม
นี่
ฮะ
นะ
Apple บอกอู้เปลี่ยนสีไปเลยเมื่อก่อน iPhone 5 ออกบอกจับกระชับมือมาก
เออ
ชัดเจนมาก
<laughs> คนเรา
เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีกล่องมาโชว์
คือเขาส่งมาเนี่ยเป็นเครื่องที่มาเป็นเครื่อง
demo
demo คือเครื่อง demo เนี่ยจะไม่มีมาเป็นกล่องนะฮะคือ HTC เนี่ยเวลาเครื่อง
ฮะ
demo มาจะไม่ได้มาเป็นกล่องจะ
อ๋
ฮะ
มาเป็นแบบมาเป็นเครื่องแล้วก็ใส่แพ็กเกจ
อ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
มาตรฐานเลยธรรมดา
ฮะ
ทำไมถึงเครื่อง demo ไม่มีกล่องรู้ไหมฮะ
ทำไมครับ
มันหายตั้งแต่ไอคนที่ demo คนแรกครับ
<laughs>
เมื่อกี้นี้ที่ถามเพราะอะไรเห็นทำราคาไว้ไปดูที่ป้ายนิดหนึ่ง
ราคา
ไปดูราคานิดหนึ่ง
เห็นทำไว้ 2ราคา
สองราคา
ก็นึกว่าเป็นราคาแบบไปดูภาพครับ
ไปดู
ราคาเครื่องเปล่าเนี่ย 14,990 14,900 บาท
มา
ราคาถ้าจดพร้อมแพ็กเกจของ d t แท เนี่ยลดไป 2,000 บาท
อ๋
นี
เหลือ
อ
่
12,900 นะฮะ
โอ
นะครับแต่อย่างไร
้
ไม่ใช่ว่าราคานี้ไม่มีกล่องอะไรไม่ใช่นะฮะ
ก็เนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีกล่องนะฮะ
นะเดี๋ยวมาดูนิดนึงในรายละเอียดของการรีวิวนะเดี๋ยวเราช่วงนี้เราปิดเบรกกันก่อนเดี๋ยวมาต่อช่วงหน้าครับผมมาต่อกันเลยนะฮะดูหน้าตาการใช้งานนะครับ
เอาเลย ครับผม
interface ก็เป็นสไตล์ของ Sense UI
นี่
ที่มาในกลุ่มซีรีส์ One นะฮะ
ครับ
นั่นก็คือจะมี Bring Feed
โอ้
นะฮะ Bring Feed ก็จะสามารถที่จะรับข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเรา
อ่ะ
Facebook Twitter Instagram นะครับถ้า
นี่
login แล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้ถ้าบางคนเนี่ยมีเรียกว่าไปตามคนเยอะก็จะเยอะหน่อยไทม์ไลน์ก็มา
อ่า
<laughs> พืดพัดไปหมด
ฮะ
นอกจากนั้นเรายังมีข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่เป็นข่าวในประเทศนะอย่างสยามโฟนเอ่ยข่าว
ครับ
เออ
กรุงเทพธุรกิจเอ่ยนะฮะข่าวเกี่ยวกับข่าวประเทศไทยมีด้วยนะ
อืม
นี่คุณเจเจตรินมาเลย
ฮะ อันนี้ใน Instagram ที่ผมตามเขาอยู่นะฮะแล้ว
นี่
ฮะ
ก็ยังมีข่าวเมืองนอกซึ่งมีหัวข้อข่าวให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับเราไปดูได้นะฮะวิธีการเซตก็อยู่ตรงนี้
ดีมาก ครับ
เราไปดูตรงหัวข้อและการบริการ
ฮะ
นี่เห็นไหม
โอ้
INN นะ M ไทยคมชัดลึก
หมดนี่เลยนะฮะ
Nation นี่ Nation นี่อีกหน่อยเดี๋ยวบอกว่าไปเพิ่มแบไต๋ไฮเทคดีไหม
นี
เห็นไหมนี่
่
ดีเลยดีเลย
มันก็มีอีกอันนึงแน่นอนมียูฟ่าด้วยนะฮะ
ฮะ
นี่
นี่ก็เป็นสไตล์ของ Bring Feed ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของตัว HTC
ครับ
ฮะ
ซึ่งหลังๆมาจะเห็นว่าค่ายอื่นนี้เริ่มเลียนแบบนะ
ใช่
แต่ไม่ได้เรียกเหมือนกันอาจจะไปเอา ไอตัวนะ Flipboard ต่างๆมาแล้วมา
Flipboard มาใช้
อืม
ผสานกันต่างกันไปนะฮะ
ฮะ
นี่
การใช้งานต่างก็จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นหน้า widget มาตรฐาน
ครับ
สามารถที่จะเพิ่ม shortcut นะครับหรือว่าเพิ่ม widget อะไรต่างๆเข้าไปได้ อย่างอันนี้เป็น widget Flipboard ก็มีเหมือนกันนะครับ
นี่ นี่
การใช้งานต่างๆก็ตามสไตล์ของ HTC เลยนะฮะหน้าตานี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับมีลงแอปแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะ
ฮะ
นี่
ฮะดูกล้องนิดนึง กล้อง interface เองก็เหมือนกับตัว HTC One Family นะครับ สามารถที่จะถ่ายนะครับภาพสวยๆได้
อะไร
นี่
นี่
Ultra Pixel คลิกนี่เป็นไงฮะ
เป็นไงเป็นไง
หรือถ่ายวิดีโอก็ได้ภาพก็จะออกมาโหสวยงามมาก
Ultra Pixel นี่มันเทคนิคยังไงนะอาจารย์สุประเดช
ก็คือการที่ไม่ไปแข่งสงครามพิกเซลว่าเป็น
ฮะ
13 ล้าน 8 ล้าน
นี่
แต่จะใช้รูปที่เหมาะกับการแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ขยายเซ็นเซอร์รับภาพให้ใหญ่ขึ้นดังนั้นที่ได้คือภาพมันจะสีคมชัดมาก
อ๋อ
ความเข้มข้นของพิกเซล
แล้วก็เวลาซูมอัตราการแตกจะน้อยกว่าครับ
ไหนดูซิ
ใช่
นี่อันนี้ก็ถ่ายแบบโซอี้ได้อีก
ดูซิ
โซอี้
นี่
เพื่อเอาไปทำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวร่วมกัน
ฮะ ฮะ ครับครับ
ว่ากันไป
นะครับผมถ่ายวิดีโอก็ได้
ดี
720p
แหลมเลย
จริงๆกล้องเนี่ยสามารถถ่ายด้านหน้าได้ง่ายนะ
อ๋อ
เอามือลากฟึบเนี่ยเราก็จะกลายเป็นกล้องหน้า
ฮะ อ๋อปาดลงมา
นี่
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 เป็นกล้องหน้า
กล้องหน้าเนี่ยเห็นไหม
นี่ถ่ายปีเตอร์กวงนะฮะปั๊บเข้าให้
เห็นไหม
นี่นี่นี่ไม่ชัดเท่ากล้องหลัง
โอ้โห
โอ้โ
อยู่แล้วกล้องหน้า
ฮะ
หเป็นไงไม่ธรรมดากล้องหน้ากว้างด้วยนะฮะ
น่า
แต่ออกแนววายนะฮะ
ให้กี่คะแนนดีตัวนี้
ไปดูคะแนนที่หนึ่งตัวนี้ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกคือความแตกต่างจากวันก็คือเรื่องของการที่จอเล็กลง
ครับ ฮะ
CPU ก็ประหยัดพลังงานลง
อืม อ่า
ครับ
นะครับอย่างต่างๆนี่ถือว่าวัสดุนี่ก็เลียนแบบมาจากตัวแม่เลยนะคือ
ครับ
อืม
HTC One นะเราให้ไปนี่ฮะ
โอ
อ๋
9.2 9.2
้
อ
ได้คะแนนเยอะพอสมควร
นะอันนี้ก็ถือว่า เป็นโทรศัพท์Android ในรุ่นที่ระดับมาตรฐานโลกของ HTC เนี่ย
นั่น
ทำออกมานี่ถือว่ามาตรฐานสูง
คืองี้
เยี่ยมเลย
เรื่องวัสดุที่ใช้อะไรต่างๆคุณภาพดีมาก
คือถ้ามองในแง่ CPU ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตระกูลแบบว่า Snapdragon 600 800ที่เป็นตัวรุ่นสูงแต่
ครับ ครับ
ไอตัว 400 ก็ถือว่าโอเค
ถือว่าเป็น dual core แรงนะบางคนบอก dual core เราแต่
ดูว่าคอ แรง
dual core แรงนะ
ใช่
dual core แรง
บวกกับได้ body ตัวเดียวกับ HTC One
ใช่ body โหเจ๋งมากวัสดุโลหะนะแต่หลายๆคนบอกอยากจะชอบสีอื่นมันก็จะมีตัว
ใช่ครับ สีขาวสีเงิน
สีขาวเงินนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำ
ครับ
ฮะ
เร็วๆนี้เดี๋ยวเท่าได้ยินมาว่าจะมีเอาสีทองมานะ
โอ้
ฮะ
แต่จะเริ่มจากตัว
โห
HTC One ธรรมดาก่อนสีทอง
นี
พอบอก
่
นะ
สีทองปุ๊บคุณตันหูพึ่งเลยโอ้ผมชอบสีทองเอาไปแจกใต้ฟาอีสตันครับ
ฮะ
เอาอีกแล้ว
ครับแล้วก็ไปดูเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับโปรโมชั่นของ dtac นะครับก็คือถ้าเกิดซื้อ
ฮะ
dtac HTC One Family ไม่ว่าจะเป็น HTC One
ครับ
HTC One Mini HTC One Max หรือตัว
ฮะ
HTC One Mini นี่ก็จะได้ลด 2,000 บาท ตัวอื่นก็เหมือนกัน จะได้ลดตัวละ
ครับ
2,000 บาท เมื่อซื้อพร้อมการจดทะเบียนแพ็กเกจ dtac
นี่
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 แพ็กเกจก็ง่ายๆ ต่อไอ้ตัวนี้บอกก่อนนะว่ายังผ่อน 0% ได้ 10 เดือนอีกนะ
ได้ด้วย
นั่น
12,900 ก็เหลือเดือนละ 1,290
โอ้โห
ครับ
10 1,000 10 เดือน
ยิ่งถ้าเกิดใช้คู่กับยิ่งอยู่นานยิ่งลดมัน
ยิ่งลดเข้าไปอีกนะ
โอ้โห
หมดแล้วจบแล้วเรียบร้อยจบแล้ว
จบแล้ว
อันนั้น
แม่
อันนี้ว่า
โอ้โหประสบความสำเร็จท่วมท้น
หมดไปแล้ว
คุณประกรณ์พนเชษฐ์รายงานผลว่า
ครับ
เงินทั้งหมดที่เอามาแลกเป็นส่วนลดนะครับ
ครับ
เกิน100 ล้านครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เยอะมากครับเยอะมาก
คน มาแลกกันเยอะมากครับ
เยอะมาก
นั่นหมายถึงว่าอะไร user ที่อยู่กับ dtac มีเยอะมาก
เยอะมาก
และ user ที่อยู่กับ dtac อย่างยาวนานก็มีเยอะมากเช่นเดียวกัน
ก็มีเยอะมาก
แล้วดีแท็กก็ได้ตอบแทนเข้าไปอย่างสาสมเลยทีเดียว
โอ้โห
เลือดออกเลยทีเดียว
แพ็กเกจนี้มี 2 แพ็กเกจครับ HTC One Family 349 ก็คือ 349 บาทต่อเดือน
เยี่ยม
อ่ะ
ได้โทรเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะอันเหมือนกับโทรทุกเครือข่ายนี่โทรฟรีประมาณ 300 นาที
นี่
นะครับผมนะถ้าเกิดช่วง
อืม
3 เดือนแรกก็ได้ 450 นาที
โทรไปเลย
Unlimited 3G 1 กิก
1 กิก
อืม
นะฮะแต่จ่ายเดือนละ 349 บาทไอ้สิทธิ์นี้ 2 ปี
ถูกมาก
นี่นี่นี่
แต่ถ้าเกิดจ่าย 499 จะได้ Unlimited Data 3 กิก
3เลยฮะ
น่า
3 กิกคืออันนี้ต้องมาอธิบายอีกทีคือ 3 กิกแปลว่าใช้ความเร็วเต็มที่เนี่ย3 กิก
อ่ะ
พอเกิน 3 กิกไปยังใช้ได้ต่อโดยไม่มีชาร์จไงเพราะ Unlimited
ครับผม
เออ
ไปแล้ว
ใช่ใช่
นะแพ็กเกจนี้ก็เลือกเอาฮะ349 499 แต่ผมแนะนำ499 คุ้มมากเพราะ
ฮะ
499 นี่ยังมีโทรฟรีอีก500 นาทีนะ
เราได้ Data เยอะมากเลยนะ
นี่
มีใต้2กิกนะฮะ2กิก Unlimited นะขอไป 2กิกนะไม่ใช่3กิก2กิก Unlimited
ฮะ คนที่ใช้ Data เยอะๆแบบอาจารย์สุประเดชนะควรจะใช้
ฮะ
ใช่
อันนี้ไว้
ครับอ๋อผมจัดโปรเต็มอั้นเลยฮะ
นะ
ใช้ไปกับอะไรครับ
ครับผมอ่ะ อย่าไปบอกเขาสิ
อยู่ใกล้กันไปใช่ไหม
อยู่ใกล้ไปอยู่ใกล้เดี๋ยวโดน
มันเอื้อม
นะ
จิ้มตา
ถึงมันเอื้อมถึงดูดิ
เดี๋ยวโดนจิ้มตา
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแพ็ค
เห็นไหมบอกแล้วอย่าชง
เป็นโปรจัดเต็มนะฉะนั้นเนี่ยนอกจากได้ค่าเครื่องราคาไม่แพงประหยัดราคาไปแล้วยังได้ค่าโทรที่แบบว่าคุ้มค่ามากกับรายเดือนที่เราจัดให้
ถูกต้องครับ
ขอบคุณ dtac
นะครับ
นี่
ด้วยนะครับสำหรับการส่งเครื่องมารีวิวอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียว
ขอบคุณนะ
และทั้งหมด
นี่
ครับ
นี้คือแบไต๋ไฮเทค Daily Fileline
Daily Fireline
อย่าลืมติดตามร่างทรงของเราครับใน Innovation 9 รายการคลุกวงข่าว Modern 9 TV ผู้ให้บริการช่อง HD
เย้
ช่วงนี้ดูเป็น Standard Def กันอีกไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมีการออกอากาศเป็นแบบ
ใช่
High Definition เลยสำหรับ Modern 9 TV นะครับ
ครับผมวันนี้
เยี่ยมเลย
และ
วันศุกร์นะฮะมีวิทยุด้วยนะครับ FM 96.5 วันนี้ผมกับปีเตอร์กวงไปจัดรายการนะครับ
นี่แล้วก็แบไต๋ไอทีนะครับผมทุกเที่ยงคืนนี้เหมือนกันทุกเที่ยงคืนนะฮะ
นี่ คืนนี้เหมือนกัน
โมเดิร์นไนน์ทีวีเช่นเดียวกันวันนี้เป็น
ซึ่งกำลังจะเป็นช่อง HD เหมือนกัน
โอ
โอ้โหแล้วจะเป็นเที่ยงคืนครั้งสุดท้ายแล้วด้วย
้
หลังจากนี้จะเป็นฟังดีๆ วันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งครับ
โอ้ โหมาเร็ว
เปลี่ยนเวลามาเร็วกว่าเดิมนะครับผม
นี่
อ้าว
ขอบคุณเสื้อผ้าพี่กรณ์ชัยนะครับ ร้านกัสนอตจตุจักรโครงการ 2และ
ครับ
Volume X จตุจักรโครงการ 3 จ้
นี
นี
า เป็น
่
่
HD เหมือนกัน
ครับผม
ฮะ
เสื้อผ้า HD
ใจเย็น ร้านเสื้อผ้ามีดีที่ไหนเรา
อ้าว
นะฮะดูแลทรงผมแบบ HD โดยร้าน Celeb Image ชั้น2
เว้ย
Digital Gateway นี่ครับ
นี่ไปหาพี่แอลเลยครับ พี่แอลก็เป็น HD เหมือนกัน
พอเถิด
ขอบคุณทรีบอร์ดแบนด์นะฮะเพิ่มไปแล้วลูกค้าเป็น10 เมก590 บาทจะได้ดูหนัง HD กันชัดๆโทร 1530
อันนี้จริง อันนี้จริงอันนี้จริง
ขอบคุณ dtac ไทยเน็ตครับ3โครงข่ายอัจฉริยะที่ให้บริการ HD Voice นี่ บนแบนด์วิดท์ที่กว้างที่สุดเชื่อมทุกเสี้ยวความรู้สึกในเสี้ยววินาทีครับ
ติดตามกันได้ใหม่คมชัดลึกทีวีดูทีวีนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายช่องทางของเราวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ